ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอไปหรือยังเนาะเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ พอมีหาวสาวผู้ไทยบอกว่าจวดจวดนะคะ สาธิพาบอกพาเพลินบอกว่า ก็ตบมือให้นะคะก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ คนซื้อบือบอกว่า แล้วก่อนนอนล่ะ เวลาไหนฮ่าฮ่า ก่อนนอนอ่ะจะให้ขึ้นอีกเหรอคะนี่สองรอบเลยนะขึ้นวันละสองรอบก็พอเลยมั้งคุณซื้อบือ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนอนเอา เมื่อคืน5 ทุ่มยายเล็กก็ยังไม่หลับเนาะยายเล็กก็ว่าจะเปิดไลฟ์อีกนะเมื่อคืนเนี่ย พอมีหาสาวผู้ไทยบอกว่าสวัสดีรอบห้องจ้า คนซื้อบื้อก็หัวเราะกัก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  พอมีหาสาวผู้ไทยก็บอกว่า รอบเดียวรอบเดียวเนาะ ขึ้นแค่นี้ก็พอแล้วขึ้นแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยว ก็ไปแล้วนะเดี๋ยวจะส่งให้ดู ขึ้นดูหลายขึ้นดูหลายเอาคนมาขึ้นเนาะธรรมดาแล้วคนมาขึ้น พอมีหาสาวผู้ไทยบอกว่ามันเหนื่อยมันเหนื่อยใช่ใช่ค่ะมันเหนื่อย โอเลบอกว่าขอเงินขอเงิน เนี่ยยายนับเหรียญยังไม่เสร็จเลยนะ โอ้ย แบตหมดแล้ว พอน้องป๊อปบอกว่า5 ทุ่มก็จะเอา บ่เบื่อบ่เจ้า <laughs> พอน้องป๊อปว่าบ่เบื่อบ่เจ้า อุ้ยเก็บกินฮอด พ่อน้องป๊อปคิดถึง เพื่อนๆคิดถึง my friend เด้ตอนประมาณ5 ทุ่มอ่ะ my friend ก็ชอบมาเด้ล่ะ คิดถึงเหมือนกันเนาะ พอมีหาวสาวผู้ไทยบอกว่าขึ้นได้ขึ้นดียายเล็กยายเล็ก <laughs> ยายเล็กนึกคืมใจคืมอกคืมใจมายายเล็กก็ขึ้นเลยเนาะพอมีหาวเนาะ ประมาณนั้นอ่ะ พอมีหาวบอกว่าพ่อน้องป๊อปพ่อน้องป๊อป พอมีหาวบอกว่าคิดถึงมากๆคิดถึงมากๆโอเลบอกว่าขอเงินขอเงิน ขอเงินค่ะขอเงินค่ะ ผู้ให้หลวงบอกว่าสู้ๆนะคะสู้ๆค่ะขอบคุณผู้ให้หลวงนะคะแล้วก็ เกรดบอกว่าเกรดค่ะบอกว่าหนูผ่าน มาเจออีกแล้วค่ะ หนูชอบดูมาก เลยค่ะคลิปยายเล็กสนุกดีอ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณหนูเกรดนะคะ โอเลบอกว่าล้อเล่นล้อเล่นอ่ะล้อเล่นนะ อะล้อเล่นนะ เธอมาล้อเล่นกับฉันไม่ได้บ่อยๆนะเดี๋ยวอีฉันโกรธนะ หยอกๆนะคะพอมีหาสาวผู้ไทยบอกว่าไม่เจอหลายวันคิดถึง พ่อน้องป๊อปมากๆเลยใช่ใช่ค่ะ สวัสดีพ่อน้องป๊อปบอกว่าสวัสดีครับพ่อมีหาวพ่อมีหาวสาวผู้ไทยบอกว่าไม่สบายหลายวัน งดใช้เสียง แล้วก็คนซื่อบื้อบอกว่าหาบริโภคอาหารก่อนโอ้ย คุณยายเล็กตั้งแต่เช้ายายเล็กยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะยังไม่ได้เอาอะไรตกถึงกระเพาะอาหารเลยนะคะ พอมีหาวก็บอกว่าเขาทานมาสองรอบแล้วแต่ว่ายายเล็กยังไม่ได้ทานเลยนะคะ นะเกรดค่ะบอกว่าไม่เจอยายเล็กหลายวัน ยายเล็ก สวยขึ้น สวยขึ้นขึ้นนะเนี่ยโอ้ยขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะโอ้ย โทรศัพท์แบตหมดนะพี่น้อง ขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะ ยายเล็กก็สวย สวยประมาณนี้นะแล้วสวยมานานแล้วนะ สวยเบลๆนะเพราะว่ากินปลาร้าทุกวันไงคะคุณเกรซกินปลาร้าทุกวันก็เลยเพิ่มความสวยนะคะ <laughs> โอเลก็บอกโอเลให้อะไรมานะ คืออะไรคะอีโมจิอีโมจิน่ารักน่ารักนะคะ พอน้องปอบอกว่า ผมก็ร้อนไปทั่วแหละผมก็ร่อนไปทั่วแหละครับ ฮ่าฮ่า ใช่เห็นพอน้องป๊อป